สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วงคุยกันชิวๆอีกแล้วนะครับนะ ก็คุยกันชิวๆสัปดาห์นี้ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดภาพยนตร์ชนโรงอีกเรื่องหนึ่งนะ สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง แอนนะครับ หนังไทยนะ แอน ก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วผม พูดถึงฮาโลวีนภาคจบไปแล้วนะครับ ก็ มาถึงเรื่องนี้นะครับแอน ก็ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค สำหรับแอนนะครับ ก็ผมก็อาจจะพูดตรงๆเหมือนเดิมนะครับนะ คุยกันชิวๆผมก็จะพูดตรงๆเหมือนเดิม เหมือนที่คุยกับ อ่าฮาโลวีนไปนะครับ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ ใครไม่ชอบก็ขออภัยนะ มาลุยกันเลยดีกว่า สำหรับเรื่องแอนนะ เรื่องแอนในการเล่าเล่าเนื้อเรื่องนะครับ ใน ในการเล่าเนื้อเรื่องของพวกเขาเนี่ย เขาที่ เล่าเรื่องออกมา ก็ค่อนข้างจะทำมาได้งงงวยนะครับ งง งงงวยดีนะ คือ การเล่าเรื่องเนี่ย เขาพยายามที่จะ เล่าแบบ แปลกใหม่นะครับ อืม ก็ค่อนข้างจะดูแปลกดี คือหนังเนี่ย พยายามจะเป็นแนว thriller นะครับ thriller หรือว่า หนังแบบหนังสยองขวัญที่มีการเล่าเรื่อง แบบสไตล์แบบนี้นะครับ ผมก็ ผมก็โอเคนะครับ ที่เขาจะเล่าเรื่องแบบนี้ แต่พอ คุณดูจบ คุณก็จะพูดว่า คุณก็จะพูดว่าคือหนังมัน ทำไปเพื่ออะไรนะครับ อ่า คือ คือผมดูเสร็จผมออกจากเพื่อน ออก ออก ออกโรงมา ออกมากับเพื่อนเนี่ย มองหน้ากันแล้วก็บอกว่า คือ หนังมันทำไปเพื่ออะไรวะ นั่นแหละฮะ คือ คือเข้าใจนะครับว่าคุณจะสื่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสื่อ สื่อสาร ใน ใน การขยาย ขยายรูปประโยค รูปประโยคเดียวเนี่ย ให้มันออกมาเป็นกว้างๆนะครับ ในการเล่าเรื่องแบบนี้ ก็ จะ คือการเล่าเรื่องเนี่ย อ่า จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเองนะครับ ผมไม่บอกนะว่าไอ้ประโยคประโยคเดียวเนี่ย มันคือคำว่าอะไร แต่ว่าไปดูกันเองนะครับ คือเข้าใจแหละว่าจะขยายนะครับแบบนี้ ก็เขาก็ทำได้โอเคนะครับสำหรับนี้ แต่ว่าการ ทำฉากจบ ที่ อ่า ไม่เคลียร์นะครับ ไม่เคลียร์ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ โยน ค่อนข้างจะทิ้งคนดู มากๆเลยแหละนะครับนะ ผมก็ก็เข้าใจได้ คือหนังเรื่องแอนเนี่ยค่อนข้างจะ ให้คนดูคิดเยอะนะครับ ให้คนดูคิดเยอะ จนคิดมากไปหน่อยนะครับ ให้คนดูคิดเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่เขาไม่ได้เสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟคนดูนะครับ ก็ให้คนดูคิดเยอะ คือการผูกประเด็น ผูกปม ผูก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  แล้ว มันมันมันแก้ไม่ออกนะครับ คือผูกเยอะจัดแก้ไม่ออก พอแก้ที ก็เหมือนแก้ลูกลวกอ่ะ เหมือนมาแก้ลูกลวกอ่ะ แบบ แบบเอ๊ะแงะแงะออก ง้างออกมานิดนึง แต่ปมยังไม่คลายเลย ง้างออกมานิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็เรื่องแอน อารมณ์มันก็ให้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมไปดูมานะ ส่วนตัวของ การแสดงนะครับของนักแสดงแต่ละคนผมก็ ค่อนข้างโอเคนะ ทุกคนแสดงโอเคเลยนะครับ ผมจะไม่นับคนที่มาแบบวับแวมแวมมานะ ผมนับคนที่แสดงแบบเต็มๆ แสดงโอเคกันแทบจะทุกคนเลยนะ แสดงโอเคกันแทบทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น นักร้องใช่ไหมอิงค์วรันธร อะไรเงี้ย ผมก็โอเคนะครับแสดงโอเคนะ หรือว่าจะเป็นไอดอลนะครับ อย่าง อ่า บี เอ็น เค นะครับ Music กับ เจนิส ใช่ไหมถึง ถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งคู่จะไม่ไม่ได้อยู่สังกัด บี เอ็น เค แล้วก็ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นไอดอลนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นหนังมาแล้ว ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เล่นดีนะครับ ก็ คนอื่นๆอีกก็เล่นดีนะครับ เล่นดีใช้ได้เลยนะครับ แต่ละคน แล้วก็ มาถึงเรื่องของงานภาพแล้วกัน ผมชอบงานภาพเรื่องนี้นะ ในการใช้มุมกล้องหรือว่าการ ใช้มุมกล้องใช้ ใช้สีอะไรเงี้ย ผมโอเคนะ แต่บางบางฉากก็แบบ งงๆนะครับ คือไม่รู้จะทำทำมาทำไมนะครับ ไม่รู้จะทำมาทำไม แล้วก็ ไปกันถึงที่ part ตัวละคร ยังไม่ได้พูดใช่ไหมเออ part ตัวละครนะครับ คือทุกคนเนี่ยชื่อแอนหมด ทั้งเรื่องนะครับ ทุกคนชื่อแอนหมด แล้วก็มันจะมีบางตัวนะครับที่ ที่โผล่ออกมาก็ก็โผล่มาแบบงงๆนะ มีบางตัวที่โผล่มาแบบเอ้ย มึง โผล่มาทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ โอ้ พอดู ดูไปเรื่อยๆก็ก็จะงงหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเขาผูกเอาผูกปมเรื่อยๆเลยนะครับ ผูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ คลายแบบคลายปมแบบ แบบเหมือนเหมือนขี้เกียจคลายอะครับ อืม ประมาณนั้นนะ ก็ ต่อกันที่ ต่อกันที่ sound ประกอบแล้วกันนะครับ เสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือซาวซาวอื่นๆเนี่ยผมค่อนข้างจะคิดว่ามันค่อนข้างงงแงงไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฉากจงฉาก jump scare ที่ ที่ก็ก็แก๊กแก๊กนะครับ พูดตามตรง ก็เป็นฉาก jump scare ที่ไม่ได้โดด ไม่ได้มีความน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมชอบฉากที่เวลาปีศาจมันโผล่มานะครับ แล้วก็มีเพลงนะ เพลง เพลงแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ เป็นเพลงบ้านเรา ถือว่าโอเคนะ ผมชอบนะ ไอ้ส่วนนี้ผมชอบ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 มากนะครับ การใช้เพลงนะฮะ แต่ว่าถึงจะมันมันจะมีแค่เพลงเพลงเดียวก็เถอะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้เพลงได้ดีนะสำหรับเรื่องนี้เอ่อโอเคครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับแอน คือตอนดูจบเนี่ยผม ผมแบบได้ยินเสียงนักคอมเข้ามาในหัวเลยแบบแบบเอ้ย โอ้นี่มึงตบหน้าแม่กูแล้วนะ มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้ใช่เลยนะครับ เรื่องเรื่องนี้เอาไปเลยนะครับ ที่มึงเป็นใครเนี่ย แม่งใช่เลยนะครับ คือถามว่าสนุกไหม ผมก็ตอบไปตรงๆนะครับว่าไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่สนุกเลยนะครับ เรื่องนี้ ไม่สนุกเลยสักนิดนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะไปดูเอางง ไปดูเรื่องนี้ได้นะครับ เอางง ถ้าคุณจะไปดูแบบ thriller หนังแบบสยองขวัญ ก็เรื่องนี้ก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดีนะครับนะอ่าก็ถือว่าทำได้น่าผิดหวังนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผม ผมเป็นคนที่เชียร์หนังประเภทนี้อยู่ตลอดนะครับ ผมเอาตัวผมไม่ค่อยดูหนังไทยนะ ไม่ค่อยได้ดูหนังไทย แต่ว่าเวลาผมเห็นหนังไทยประเภทเนี้ยออกมาเนี่ย ผมก็ก็จะเอาใจช่วยเสมอเสมอนะครับ เพราะผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ ชอบหนังประเภทนี้นะครับ ที่คือหนังไทยที่ทำแตกต่างจากในตลาดไทยครับ ในตลาดไทยก็จะเป็นแบบหนังพวกตระกูลแบบหนังตลก หนังผี หนัง love comedy โรแมนติก อะไรเงี้ย คือไอ้หนังประเภทเนี้ยที่มันแตกต่างออกมาจากจากหนังตลาดหลัก ผมก็ค่อนข้างจะชอบนะครับ เรื่องแบบนี้ ผมก็ค่อนข้างจะเอาใจช่วยตลอดนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าขุนไม่ขึ้นนะนะ อืม แต่ก็อยากให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าก็ผมก็จะพูดในตามของผู้บริโภคกันนะ ก็ถือว่าผิดหวังนะครับสำหรับเรื่องแอน อืม พูดมาขนาดนี้นะครับ ให้คะแนนกันหน่อยดีกว่านะ ก็สำหรับเรื่องแอน ผมให้คะแนนอยู่ที่ สองคะแนนเต็มสิบครับผม สองคะแนนเต็มสิบ ถือว่า เป็นวันดูหนังของผมที่ ไม่ดีเอาซะเลยนะครับเนี่ย ทั้ง แอนเนี่ยผมไปดูดูเรื่องแรกนะครับ เรื่องดูดูเรื่องแอน แล้วผมก็ต่อแบบ ต่อรวดเดียวเลยโดย ต่อด้วยฮาโลวีน ภาคจบนะครับ ก็ถือว่าน่าผิดหวัง ทั้งสองเรื่องเลยนะครับ วันนี้ ที่ผมไปดูมานะ ก็น่าผิดหวังทั้งสองเรื่องเลยนะครับ แต่ใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้นะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะนะ ใครอยากไปดูก็ไปดูได้ ส่วนใครที่ชอบ ก็ ก็ชอบไปนะครับ ก็เรื่องของคุณนะครับ ที่ ทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมผมไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ก็พูดตรงๆ คุยกันชิลนะ ไม่ชอบคือไม่ชอบ ชอบก็คือชอบนะ ก็ ผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็ผมต้าแต่ไฟก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปไปแล้วเจอกัน บาย